อาจารย์มาร์ค ท่านบวชมา16 พรรษาแล้ว ท่านไปอยู่กับพ่อแม่ครูอาจารย์หลายท่านเป็นชาวเยอรมัน เป็นผู้ใฝ่ ในธรรม นั่นเป็นผู้ใฝ่ ตั้งใจที่จะรู้แจ้งธรรมและจะกลับไปช่วยเหลือ คนที่ มนุษย์และไม่ใช่มนุษย์เทพเทวดาพระนาคุณมนุษย์ที่เยอรมันกลับไปที่เยอรมัน ดีละ ท่าน บดีพระอาจารย์มาร์กมาก็จะ ท่านตั้งข้อสังเกต ว่า คือลูกศิษย์หลวงตาเนี่ยมา หาหลวงตาก็ท่านก็มาสังเกตดูท่านมาเป็นผู้สังเกตมาเลยเห็นชัด แต่ผู้ที่มาถาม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 หลวงตาตอบเนี่ยมันก็หลวงตาก็ตอบคนก็มาถามถามถามหลวงตาก็ตอบทั้งพระทั้งโยม ทั้งแม่ชีก็หลวงตาก็ตอบตอบตอบ ตอนนี้ท่านก็เลยมีความเห็นมาพิจารณาวิเคราะห์ ท่านก็เป็นนักวิเคราะห์ว่า คือไอ้ คำอธิบายธรรมชี้แจงแจกแจงธรรมหลวงตาเนี่ย ก็ละเอียดละเอียดมาก แล้วก็ ชี้ขณะจิตด้วยทั้งละเอียดด้วยทั้งชี้ขณะจิตด้วยแต่ทำไม คือผลเนี่ย ผลที่เกิดขึ้นกับผู้ที่มาฟังธรรมเนี่ย มันไม่หลายอย่างมันมีหลายระดับไม่แบบว่ารู้บ้างไม่รู้บ้าง รู้ธรรมบ้างไม่รู้ธรรมบ้างตอนที่แจกแจงธรรมละเอียดแล้วก็ชี้ขณะจิตแต่มันทำไม ผลที่ออกมามัน เหมือนกับมันยังไม่เป็นที่น่าพอใจ ผลที่ทำไมรู้สึกตึงไม่ค่อยรู้ธรรมเห็นธรรมนะท่านที่อธิบายธรรมละเอียดแจกแจงธรรมละเอียดมันเกิดจากอะไรเป็นเพราะอะไรแล้วท่านก็วิเคราะห์ แล้วสรุปได้ นี่พวกท่านตัวท่านเองเป็นฝ่ายถามแล้วก็มาเพื่อจะมาเอา หลวงตาก็ตอบตอนนี้ท่านเป็นฝ่ายวิเคราะห์ท่านเป็นฝ่ายสังเกตตอนนี้ต้องถามฝ่ายผู้สังเกตการบ้าง วิเคราะห์แล้วได้ความยังไงบ้าง เดี๋ยวก็ใครสงสัยอะไรก็ถามท่านเอาที่หลังอย่างอื่น อ้าวพระอาจารย์มักเยอรมันชาวเยอรมัน จะได้ความคิดเห็นจะได้เป็นประโยชน์
ก็ส่วนมากถ้าหลวงตารัตนาก็ไม่รู้จะพูดอะไรดี <laughs> มัน
เอาวิเคราะห์ละเอียดเลยตามความเห็น
ครับผม
ของชาวต่างชาติและเป็นพระผู้ปฏิบัติแล้วก็สังเกตเป็นคนนอกมันจะอธิบายชัด
ก็ที่ได้สังเกต คือก็ หลวงตามองแต่ผู้ปฏิบัติออกอย่างชัดมาก กับ พูดให้ฟังสิ่งที่ ขนาดครูบาได้บวชมา16ปีปฏิบัติประมาณ18ปีไม่เคยได้ยินไม่เคยได้ฟัง ก่อนนั้น กับ มี ข้อสงสัยหลายข้อที่ก็เพิ่งหายที่นี้ <laughs> แต่ก็มัน แต่
ก็ช่วยแปลให้คือ ได้มีข้อสงสัยหลายข้อแล้วก็มาหายสงสัยในที่นี้มาที่นี่อ่ะ บางทีจะพูด ภาษาไทยอาจจะไม่แข็งแรง
ขอไป ไม่แข็งแรงกับ grammar ไม่แข็งแรง
แปลภาษาไทยทิ้ง
ส่วนมากเป็น นักฟังไม่ใช่นักพูดเพราะฉะนั้นมันไม่เคยถนัดไม่เคยชำนาญในการพูดเพราะว่าเวลาปกติแค่เรียนภาษาไทยเพื่อฟังแต่ธรรมะ แค่เพื่อเอา อันก็ไม่เคยมีโอกาสที่จะพูดเท่าไหร่ กับยิ่งอยู่เมืองนอกหลายปีก็ ภาษาไทยความชำนาญก็เสื่อมเพราะว่าไม่ได้ใช้ กับไม่ได้เรียนตามหนังสือเพราะฉะนั้นไม่รู้ อะไรถูกอะไรผิดก็ตามความรู้สึก <laughs> ฉะนั้นก็ขออภัยครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยแปลให้
ครับผมขอบคุณมากครับ
แปลไทยเป็นไทย
เพราะว่านี่อ่านใจ <laughs> ครับก็ได้สังเกตว่าเป็น อยู่ที่นี่สถานที่พิเศษอาจารย์ที่พิเศษธรรมะดีมากๆก็ได้มองแต่ ผู้ที่ฟัง ก็ครั้งแรกที่มาที่นี่เคยมีหลายคนได้พูดสภาวะสูงๆเพราะว่าเขาก็ฟังแต่ธรรมะเยอะได้จำเยอะ พูดแต่สภาวะสูงๆแต่ก็มองได้คนก็รู้สึกเหมือนคนนี้ ขนาดยังไม่มีสติพูดยังไงยังไม่มีพื้นฐานแต่พูดเรื่องปฏิเวทหมายความว่าหลุดพ้นแล้ว นั่นเคยเฮ้ เคยนงข้างในนั่นก็แต่ ข้างในก็ขซับขสายเพราะว่า มันทำไมไม่มีใครว่าไม่มีใครชี้แนะ อันนั้นก็เป็นสายเป็นหลายๆคนนั่นก็เอ๊ะอะไรเกิดขึ้น บางทีตัวเองไม่เข้าใจอะไรหรือเป็นอะไรวิธีพิเศษมากที่ ไม่ต้องผ่านสิ่งนั้นหรืออะไรก็เคยนง อันนั้นก็คล้ายๆเป็น มันเรียนลูกแบบแต่ละคนก็ลักษณะคล้ายๆกัน ส่งการบ้านอันนั้นก็ มีอะไรก็หนูก็ร้องไห้อันนั้นก็ <laughs> อันนั้นก็หลังจากนั้นดีใจอันนั้นก็ คนก็ช่วยให้ทิชชู่อันนั้นก็เอ๊ะอะไรวะอันนั้นก็เป็นหลายๆคนมันก็เอ๊ะอะไรเอ๊ะทำไมเยอะจัง มันแปลกของแปลกอันนั้นก็มัน แต่เคยรู้สึกอยากเห็นคนนั้นที่บ้าน พูดถึงว่าเคยรู้สึกมันถ้า จะสังเกตคนนั้นที่บ้านโอ้โหมัน พูดถึงว่าคิดว่ามันแย่ ตามความรู้สึกมันต้องแย่แน่นอน มันต้องปัญหาเยอะทะเลาะกันเยอะอะไรอะไรเยอะ นอกจากท่านนี้ ผัสสะแต่ก็มันอันนี้แค่ความรู้สึกไม่มีญาณพิเศษอะไรอะไรเป็นแค่ตามที่ไม่พบมาเป็นผู้ปฏิบัติธรรมเป็นพันเป็นพัน ก็แค่รู้สึก มันพื้นฐานยังไม่มีมัน ไม่เคยดูมันมีสติหรือสมาธิหรือ มันลักษณะก็คล้ายๆไม่เหมือนผู้ปฏิบัติ ธรรมมันแต่พูดเรื่องสูงๆที่ ก็ ยังครูบาเองไม่กล้าพูด อันนั้นก็มันแต่ก็เคยมาใหม่เพราะว่ายังไม่ชินกับคำสอนอะไรอะไรก็เคยคิดว่าเอาออนดูก่อน เป็นอย่างไรก็มันต้องดูก่อนฟังก่อน บางทีก็มีอะไรที่ ใหม่ๆ ก็ได้ตอนนี้เป็นครั้งที่สองที่มาที่นี้ เพราะว่าเคยรู้สึกว่าถ้าจะมาใหม่จะได้อะไร บางอย่าง ที่ยังไม่เข้าใจ อันนั้นก็เป็นประโยชน์ถ้าจะมาใหม่เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ หลวงตาชี้ใน ครั้งแรกก็ได้เพิ่งเห็นช่วงที่กลับที่วัด ที่เคยจำพรรษาอันนั้นก็ได้เห็นชั่วคราวสิ่งที่หลวงตาพูดถึงอันนั้นก็เห็นว่าก็ น่าศึกษาน่าสนใจเป็น อันนี้ยังไม่ได้ ยังไม่แจ้งในเรื่องนั้น อันนั้นก็แค่มันแค่มีช่วงหนึ่งก็สว่างอันนั้นก็ผิด คล้ายๆเมฆก็ผิดอีกเป็นแค่ช่วงหนึ่ง ที่ได้เห็น ตัวขันธ์ห้าทางนานเองอันนั้นก็มีแต่ มีอะไรเงียบ มีแค่ตัวรู้ที่เงียบ มันที่เขาก็อยู่ที่นี่บอกว่าตัวอีบ้ากับใบ อันนั้นก็ เห็นทั้งสองอันนั้นก็ ทั้งสองก็ทางนานเองอันนั้นก็ มันรู้สึก ก็เป็น ตอนนี้พยายามนึกเพราะว่าไม่ใช่เป็นเรื่องปัจจุบัน ก็เห็นว่าเป็นของจริงก็มีจริงเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่พูดแบบ อะไรเดาเอา เรื่องฟุ้งซ่านหรืออะไรอะไรไม่ใช่ก็เป็นเรื่องจริง อันนั้นก็ แต่มันไม่สามารถอยู่ถาวรไม่ได้มันไม่ได้ตลอดเป็นแค่แป๊บแป๊บ ช่วงนึงอันนั้นก็ได้มีแต่ความอยากอีกมีแต่ลงในสังขารอีกอันนั้นก็มันหลุดออก อันนั้นก็ยังไม่ชำนาญที่จะ เข้าสภาวะนี้อย่างไรหรืออะไรเป็นเหตุที่ สภาวะนั้นเกิดขึ้น ช่วงนั้นก็ ยังสงสัยยังอันนั้นก็ พยายามที่จะหลุดออกจากสังขารอีกอันนั้นก็ มันวุ่นวายมันข้างในเพราะว่ามันมีแต่พยายามมีแต่ทุกข์ อันนั้นก็ทุกข์มาก เพราะฉะนั้นก็มาอีกครั้งหนึ่งเพื่อทำให้นี้ให้มัน แจ้งกับ เข้าใจเพราะว่า ตามจริตก็ถ้าไม่เข้าใจไม่ยอมไม่หยุด ก็ เคยคิดว่าถ้าสมมติว่า วันหนึ่ง จบกิจก็ถ้าจะไปสงเคราะห์อนุเคราะห์ คนที่เมืองนอกเขาก็ถามเยอะเขาก็สงสัยเยอะ ถ้าสามารถตอบไม่ได้ มันศรัทธาเกิดยาก เพราะฉะนั้นต้องสามารถตอบได้แบบละเอียด เขาก็ยังยิ่งสนใจเรื่องสภาวธรรม อันนี้เป็นอย่างไรเรื่องเหตุผลอันนี้เป็นเพราะอะไร ผลอันนี้ เกิดเพราะเหตุไหน อันก็เหตุนั้นเกิดเพราะอะไรเป็นผลของเหตุไหนอะไรก็ต้องรู้จักตามระดับ เพราะฉะนั้น ใครๆจิต ยัง ไม่ได้ปล่อยสังขารเต็มที่ <laughs> ยังสนใจยังคิด ยังวิเคราะห์ ยังสังเกต อันนั้นก็อันนี้เป็นสิ่งที่ก็มันทำให้ ไกลความยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ มันถ้าไม่ปล่อยก็มันสามารถสัมผัสสภาวะที่เป็น ธาตุเดิม ก็ไม่ได้ อันก่อนที่ได้สภาวะนั้นเคยจำได้ช่วงนั้นมีแต่ ช่วงชั่วคราวมีแต่ผู้รู้กับผู้หลงผู้รู้ผู้หลงผู้รู้ผู้หลงผู้รู้ผู้หลงก็ลองรู้ลองรู้ลองรู้อันนั้นก็ช่วงหนึ่งก็ได้เห็นว่าทั้งสองก็มันบังคับไม่ได้ทั้งสองก็เป็นของเกิดดับอันนั้นก็ช่วงหนึ่งก็ละ พูดถึงว่าอันนั้นก็ได้เข้าสภาวะนั้นได้แก่แต่อีกสักแป๊บ ก็ได้ลงอีก มัน อันนั้นก็พยายามกลับมาที่เดิมแต่ก็มัน ยังไม่ชำนาญ ก็อันตามที่สังเกต เวลา ลองตาจีในคนก็เขาก็มีความรู้เยอะเขาก็ได้สามารถพูดเหมือนหลวงตาได้ อันนี้เป็นอันนี้อันนี้เป็นอันนี้ธรรมชาติเป็นนี้อันนี้เป็นสังขารอันนี้เป็นอีบาอันนี้เป็นบ้ายอันนี้อันนั้นเยอะแยะมากมาย แต่ไม่รู้จักสภาวะในปัจจุบันในตัวเอง สามารถขนาดมองคนอื่นยังออกได้ แต่ ไม่มองตัวเองไม่ออก พูดถึงว่าสติมันไม่เร็วพอที่จะ รู้ทันใจ ใจไม่เห็นใจตัวเองแต่ก็เห็นใจของคนอื่นพูดถึงว่าออกนอก กับ เหมือนไม่มีความชินที่จะ ดูข้างในเพราะว่าถ้าเป็นผู้ปฏิบัติธรรม เวลาผัสสะเกิดขึ้นเวลาคนทั่วไปก็สนใจสิ่งที่รับรู้แต่อารมณ์แต่ผู้ปฏิบัติก็ดูแต่ใจ ใจมีกิริยาอะไรบ้างต่อการกระทบ พูดถึงว่ากระทบแล้วใจเป็นอย่างไร ก็ มาดูข้างในตลอด นั่นก็แต่อันนั้น ตามที่สังเกตก็เป็นมันดูข้างนอกตลอด มันไม่เคยดูข้างใน อันนั้นก็มีอันนั้นก็หลงไม่มีสติ อันนั้นก็มีแต่นิวรณ์มีแต่แค่มันหลายคนก็มืด มันเหมือนเมามันมองอะไรไม่ออก พูดถึงว่าไม่มีสมาธิมันนิวรณ์กรอบ มีแต่สงสัยมีแต่ อยากอันนี้อยากอันนั้นอันนั้นก็มัน ไม่รู้ทัน ไม่ ใจไม่เห็นใจ อันนั้นก็ ไม่ต้องพูดถึงอย่างแจ่มแจ้งไม่ต้องพูดถึงมัน แต่ก็รู้เขาก็รู้ใจแบบ เบื้องหลังพูดถึงว่าถ้า เป็นเรื่องอดีตเขาก็มองออกได้ถ้าลองตาจีนะเขาก็ใช่ใช่ใช่แต่เรื่องปัจจุบันมองไม่เห็น อันนี้เคยได้สังเกตนะเคยคิดว่าเอ๊ะทำไมมัน แต่ก็ ครูบาเองก็มันคล้ายกันมันเหมือนกันแหละครับมัน
พระอาจารย์ท่านว่านะ เราสังเกตคือเวลา ที่ท่านบอกคือ ไปมาแล้วก็มาฟังแต่กลับบ้านแล้วที่พอฟังเสร็จก็กลับไปก็ทิ้งหมดนะ คือไม่ได้ ไปมาแค่ฟังเฉย พอกลับไปไม่ได้นำไปปฏิบัติก็กลับไปก็ทิ้งหมดเราอยู่ในโลก อยู่โลกก็เป็นความโลกอยู่อย่างชาวโลกทั่วๆไปแล้วก็อยู่กับความทุกข์ แล้วก็ เอาไอ้พวกกิเลสต่างๆหูจมูกลิ้นกายใจ คิดไปเรื่องอะไรต่างๆก็มากบหมด มันก็เลยมองไม่เห็น สัจธรรมความจริงที่เกิดขึ้นในกายในใจตัวเอง มันก็เลยแต่ก็มา ก็คุยกันอยู่กับท่านท่านก็บอกพี่นาท่านมาปรึกษาว่ามาแบ่งออกเป็น 3-4 ประเภทอ่ะให้ท่านพูดท่านเป็นคนสังเกต
ก็ได้
ประเภทที่หนึ่งประเภทที่หนึ่งอ่ะ
ครับ ก็ ประเภทที่หนึ่งเป็นคนไม่ปฏิบัติ ก็มา เวลาอยู่ที่ทางโลก ก็เขาก็ได้ลงในกาม ไปแสวงหากามสุขกับทำบาป นั่นก็ประเภทที่สอง ก็ได้ฟังธรรมะ อยากเป็นคนดี พยายามไม่ลงทางโลกอันนั้นก็พยายามละแต่อกุศล อันนี้ก็เป็นอีกประเภทหนึ่งอันนั้นก็ บางคนได้ ลงโลกข้างนอกแต่ฟังธรรมะแต่ไม่ปฏิบัติหมายความว่าเป็นคนดีระดับหนึ่งแล้ว แต่ มันคล้ายๆเป็น มันแค่พอใจกับเข้าใจแบบสมอง เวลาอยู่ที่โลกก็ยึดแต่โลกเวลามาที่วัดก็ พยายามไปเอานิพพานพูดถึงมาที่โลกก็ได้ไปตามกามสุข มีความสุขกับครอบครัวอะไรอะไร ในเวลามาวัดก็เข้าโหมดเป็นผู้แสวงหานิพพานแต่ไม่ใช่ผู้ปฏิบัติบางทีก็นิดน้อยแต่ผู้แสวงหานิพพาน แต่ไม่รู้ทันใจตัวเองข้างนอกไม่รู้ทันใจอยู่ที่นี้ พูดถึงว่าเป็น ทางที่ไม่ใช่ไปพา ไปหลุดพ้นเพราะว่านี่หลงโลกอันนี้ก็หลงพยายาม โดยไม่รู้ตัว อันนั้นก็เสียใจทำไมไม่ได้นั่นก็ร้องไห้ทำไมไม่ได้เข้าใจทั้งหมดแต่ร้องไห้ร้องไห้อันนั้นก็ร้องตาชี้แน่อีกครั้งหนึ่งร้องไห้ร้องไห้อันนั้นก็มัน ทำไมไม่ได้เพราะว่ามันเขาไม่เข้าใจ มันเข้าใจหมดแล้วทำไมไม่ได้ เพราะว่ามันไม่เห็นตัวเองมันใจไม่เห็นใจอย่างแจ่มแจ้ง อันนี้เป็นทางไปเข้าสู่พระนิพพาน อันนี้เป็น นั่นก็เขาก็ไปกลับโลกอีกอันนั้นก็กลับใหม่อันนั้นก็ ไปที่บ้านเนี่ยก็กลับใหม่ไปนะแต่ไม่ได้แก่ใคร แต่เห็นมาได้ฟังมาหลายคนก็หลายปีเป็นแบบนี้แล้วครับ ก็อันนั้นก็ลองตามีความเมตตาทักไม่ทักอีกพูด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 อีกแต่ มันไม่ไปไหน เพราะว่ามัน ก็ มีบางทีก็มีทิฏฐิก็สามารถฟังบรรลุได้พูดถึงว่า ปริยัติปฏิเวทคามปฏิบัติ หรือคิดว่าการพิจารณาคือปฏิบัติลงในความคิดคือปฏิบัติ หรือเหมือนหลวงตาพูดว่าตัวอีบ้าพยายามละแต่อีบ้าโดยความคิด แต่ มันถ้าใจไม่เห็นของจริงก็ไม่ยอมสักทีครับ ก็จะต้องเห็นพูดถึงว่ามีพระสูตร ต้อง ถ้าจะเห็นสังขารไม่เที่ยงโดยปัญญา จะ ใคร่คำหนัดจะวิราคะตัวสิ่งนั้นอันนี้เป็นทางที่จะหลุดพ้น คุณจะต้องเห็นคุณจะต้องเห็นไม่ใช่คิด ต้องเห็นสังขารเป็น สังขารไม่เที่ยง ถ้าจะเห็นจริงๆก็ วิราคะเกิดขึ้นนะนี่เป็นถ้าไม่มีวิราคะเกิดขึ้นแสดงว่าก็ยังไม่มีปัญญา อันนี้เป็นตัวสังเกตที่มีปัญญา แต่ถ้ายังอินกับโลกอินกับสามีภรรยาอะไรอะไรสุขอันนี้นั้น อันนี้คือวราคะ อันนี้ไม่ใช่วิราคะ แต่ถ้าคุณจะเห็นว่าถ้าปฏิบัติแล้วคุณจะใคร่ออกจากทางโลกคุณจะคล้ายๆไม่ใช่เบื่อพอโกรธหรือไม่ชอบหรืออะไรอะไรแต่ก็มันเห็นว่าไม่มีสาระ นั่นก็คุณจะเริ่ม มันคล้ายๆรสชาติมันจืดจืดนั่นก็คุณจะมาทางธรรมหรือ มาดูข้างในมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ดูเดจิตมาขึ้น
ฝรั่งพูดตรงดี นะ พอเป็นนักสังเกตนะวิเคราะห์พิจารณา ใหม่เอาใหม่ เราลองทวนดูที่ว่าจำได้หมดหรือเปล่าแล้วว่าไง
ใช่ขออนุญาตพระอาจารย์ทวนเมื่อกี้เนี่ยค่ะยังฟังยังจับ ใจความไม่ได้อะค่ะจะทำความเข้าใจกับพระอาจารย์ที่พูดเมื่อกี้เนี่ยค่ะ
ตรงไหนตรงไหนประเด็นไหน
ตรงประเด็นที่ว่าเพียงแค่เราคิด เราไม่ได้ดูตั้งแต่ตรงนั้นนะคะอารมณ์ค่ะ
คิดเอาแต่ไม่ได้รู้จริงอ๋อเข้าใจเข้าใจ
ครับครับจะหา จะพูดยังไงดี เหมือนคนโยมอยากออกจากทุกข์ แต่ยังไม่เห็นทุกข์ทุกข์คืออะไรจริงๆเพราะฉะนั้น มันออกไม่ได้ ถ้ายังไม่รู้จักปัญหา ก็ คุณจะสามารถเห็นแต่เหตุของปัญหาไม่มีทาง อันนั้นก็สามารถปฏิบัติละแต่เหตุไม่ได้ หรือหาทางที่จะละแต่เหตุไม่ได้ พูดง่ายๆยังไม่รู้ อันนี้เรียกว่า คนก็เรียกว่าสัญญาวิปลาส สิ่งที่ไม่เที่ยงคิดว่าเป็นเที่ยงสิ่งที่เป็นทุกข์คิดว่าเป็นสุขสิ่งที่ เป็นไม่ใช่เป็นตัวเป็นตนบังคับบัญชาไม่ได้คิดว่าบังคับบัญชาได้ บางทีรู้จักตัวทฤษฎี ก็ได้พิจารณาบ้างคิดบ้างอะไรเหตุผลอันเปรียบเทียบอันนี้อันนั้นอันนู้นแต่ ไม่มันมีสภาวะเยอะๆที่ยังไม่ได้เห็นยังไม่รู้จักที่ สติรู้ไม่ทัน อันหลงประจำหลงโดยไม่รู้ พูดถึงว่า เป็นสองประเภทคนทางโลกก็หลง หลงแต่ทุกข์ โดยไม่รู้เป็นทุกข์ เพราะว่าพยายามหนีแต่ทุกข์ตลอดมันไม่เวลาเจอทุกข์พยายามหนีไม่มองมันไม่เข้าใจมันไม่ทำให้เข้าใจมันแต่พระเจ้าสอนว่าทุกข์ต้องให้รู้ แต่ทางโลกคือทุกข์ต้องหนี ต้องผัดต้องทำลายต้องจัดการมันถ้ามีทุกข์แต่ไม่ได้เรียนรู้ อันนี้เป็นสิ่งที่ทนได้ยากเพราะว่าทุกข์เป็นสิ่งที่ทนได้ยาก แต่ส่วนมากคนก็มันไม่ยอมที่จะรู้ทุกข์หนีแต่ทุกข์ เพราะฉะนั้นเวลามีทุกข์ก็พยายามเปลี่ยนอารมณ์ก็ดูทีวี คุยกับเพื่อน ลงอินเทอร์เน็ต สารพัดไปเที่ยวไป ชั้นกาแฟร้านกาแฟไปช้อปปิ้งไปทำอันนี้อันนั้นอันนู้น ไม่ยอมดูความจริงไม่อยู่กับตัวเอง มันอยู่กับ ลงข้างนอกหรือลงข้างใน โดยไม่รู้ อันนั้นก็ถ้าไม่รู้ไม่ต้องพูดถึงปัญญาบางที่มีความรู้เยอะแต่ ปัญญานี้ใช้ไม่ได้ เพราะว่า ยังไม่เห็นปัญหาเพราะฉะนั้นความรู้ที่จะแก้ปัญหาใช้ไม่ได้เพราะว่ายังไม่เห็นปัญหา เหมือนหมอ บางทีหมอได้ศึกษาเยอะสำหรับ ความป่วย หลายลักษณะ แต่ถ้าหมอ ไม่รู้จักสาเหตุของความป่วยของผู้ที่มาหาที่ ผู้ป่วย ก็มันใช้ความรู้นั้นไม่ได้ บางทีก็มีแต่ความรู้แต่ตอนนี้มองไม่ออกเป็นป่วยอะไรจริงๆไม่รู้จักอันนี้ เขาก็มีปัญหาเพราะอะไรจริงๆนั่นก็ใช้ความรู้นั้นไม่ได้ บางทีเคยได้เรียนมา แต่ถ้าไม่รู้จักปัญหาคืออะไรจริงๆสาเหตุคืออะไรจริงๆก็สามารถจัดการสาเหตุไม่ได้ นะนี่คือปฏิบัติคือว่ามัน สิ่งที่ฟังต้องให้มันเห็นเอง มันพิสูจน์เอง มันสัมผัสเอง ถึง ใจก็ยอมถ้าใจยอมใจก็หยุด เห็นถ้าหยุดก็เย็น แต่ใจก็ไม่ยอมเพราะฉะนั้นก็คนก็ร้องไห้ เพราะมันไม่หยุดไม่เย็นมันร้อน ที่บ้านก็ร้องไห้แล้วก็มานี่ที่วัดที่วัดก็ร้องไห้ก็นี่ที่บ้าน นั่นก็สลับกัน ก็เหมือนมีผู้ปฏิบัติไม่กี่วันที่แล้วก็ช่วงแรกก็ได้ลองถ้าพูดได้ฟังมาหลายครั้งแล้วแต่ช่วงแรกก็ รู้สึกเหมือนเศร้าอันนั้นก็วันสุดท้ายดีใจเพราะว่า สามีก็มารับ แต่อีกสักพักก็อยู่ที่บ้านก็เศร้านั่นก็มาที่วัดใหม่นั่นก็ดีใจที่มาที่วัด นั่นก็สลับกันสลับกันมาสลับกันมาสลับกันไป กับคนที่ ใครๆมัน ได้เริ่มสังเกตเขาก็เห็นว่าเอ๊ะจะต้องอะไรผิด มัน นี้ไม่ใช่น่าใช่นะเขาก็ยอมความจริงยอมว่ามันตัวเองยังไม่ไปรู้อะไร เพราะถ้าไปรู้ก็ต้องไม่มีทุกข์ ไม่ใช่มีแต่ปัญหามากกว่าเดิมเพราะว่าถ้า ลงในตัว จะมีปัญหามากกว่าเดิมเพราะว่ามันเป็นคนที่พบได้ยากพูดง่ายๆว่ามันมีปัญหาสังคมเยอะมากมากกว่าเดิม เพราะว่ามันเข้าใจผิด แต่ตัวเองคิดว่าเข้าใจแต่ถ้ายอมแล้วมันอันนี้ ไม่น่าใช่แล้วครับ ก็อันนี้ เป็นจุดที่จะสามารถเรียนรู้อะไรใหม่ๆได้ที่จะยอมฟัง เป็นบางทีก็ยอมทำ ไม่ใช่แค่ฟังเฉยๆนั่นก็เก็บกระเป๋าเรือ ก่อนที่จะออกจากวัดก็ทิ้งที่นี้ มีเหมือนเวลาโยมมาที่วัดรับศีล ก็ได้รับศีลแล้วก็เวลากลับบ้านก็ทิ้งแต่ศีลอยู่ที่นี่นั้นก็กลับบ้านก็ทำเหมือนเดิม เข้าใจไหม มากขึ้นไหม
กับขอการพระอาจารย์แล้วประเภทที่สี่เมื่อกี้พระอาจารย์พูดแค่3ประเภท อีกประเภทหนึ่งแล้วค่ะ
ก็อีกประเภทหนึ่งก็มาที่นี่กับตั้งใจปฏิบัติ พูดถึงว่าได้ปฏิบัติแก้ตัวสังเกต พูดถึงว่าฉลาดขึ้นฉลาดขึ้นไปเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นประเภทที่สี่อันนั้นก็ พูดถึงว่า คนที่ไกลๆที่จะแจ้งในธรรม หรือแจ้งแล้ว สุดท้าย แต่นี่ก็มันน้อยแต่ก็เป็นธรรมดามัน ผู้ปฏิบัติธรรมก็น้อยมันเป็นส่วนน้อย